โปรดีๆ มีที่ Modern Smile Clinic
จากปกติจัดฟันราคา ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้น
ปรึกษาฟรี และแถมฟรีเรเทนเนอร์ มูลค่า ห้าพัน บาท
หมอเหมาเอ็กซเรย์จากปกติราคา ห้าพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท โอ้โหหวานเจี๊ยบ
พิมพ์ฟันแบบจุกๆ หมอจ่ายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
What the hell is going on down there?
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
และ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก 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 อย่าลืมโทรมานะคะ
What the hell is going on down there?
อยากมีฟันสวยยิ้มใสต้องที่ Modern Smile Clinic ค่ะ